กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณมีเหรียญแบบนี้นะครับผม ไม่ต้องดูจุดพิเศษไม่ต้องดูอะไรแปลกเลยนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทยอดนิยมนะครับแล้วก็มีราคาเล่นหากันในตลาดนักสะสมด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่ด้านหลังเป็นครุฑรุ่นนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ย อาจจะมีเหรียญนี้เก็บไว้อยู่ที่บ้านนะครับก็ ไม่รู้ว่านะครับมากหรือน้อยนะครับ ซึ่งนะครับเพื่อนๆรู้หรือเปล่านะครับว่า เหรียญนี้นะครับเขามีราคาเล่นหากันในตลาดนักสะสมด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นนะครับในส่วนของรัชกาลที่เก้าในบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับผม เหรียญนี้นะครับจะถูกจารึกข้อความนะครับไว้ที่วงขอบเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่เก้านะครับเพื่อนๆนักสะสมหน้าใหม่ๆนะครับอาจจะเคย นะครับเห็นผ่านทางตลาดพระ นะครับว่ามีการซื้อขายเหรียญรุ่นนี้เกิดขึ้นในตลาดพระด้วยนะครับแต่ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆ Fc นะครับไปเดินตามตลาดพระนะครับเหรียญครุฑแบบนี้นะครับจะมีราคาเล่นหากันอยู่ตั้งแต่เหรียญละห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับทุกคนทุกท่านฟังไม่ผิดนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑเนี่ยรุ่นเนี้ย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท แต่ราคาสภาพผ่านการใช้เนี่ยอยู่ที่เหรียญละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม ก็นะครับเหรียญนี้ก็จะมีทั้งแบบทั้งเก๊แล้วก็ แบบแท้ด้วยนะครับ ซึ่งและโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีแต่เหรียญแท้นะครับเหรียญเก๊เนี่ย ถูกถูกค้นพบเจอน้อยเอามากๆเลยเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากพอเขารู้ว่าเหรียญนี้มันมีราคาเล่นเนี่ยเขาก็ทำเหรียญแบบขึ้นมานั่นเองนะครับผม ซึ่งนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดรุ่นนี้เนี่ย เขาก็มี จำนวนการผลิตที่เยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะทำเก๊ขึ้นมานะครับให้มัน เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าคุณมีรุ่นเนี้ยมีเยอะๆเนี่ยถ่ายรูปรวมๆกันพร้อมกับจำนวนมาได้เลยนะครับ เหรียญนึงเนี่ยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้อยู่ที่เหรียญละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบบาทนะครับผมตามสภาพการใช้งาน นะครับสามารถส่งเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะขายนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้มีสักประมาณ สิบยี่สิบเหรียญขึ้นไปนะครับ เราจะได้จะได้คุ้มค่าส่งแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผม นะครับให้ทุกท่านนะครับคอมเมนต์ช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ